ค่ะวันนี้หนูจะพามาเซเว่นนะคะ หนูจะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหนูชอบมากินอะไร ถ้าเกิดสมมติเป็นวันเกิดหนูก็สามารถอวยพรหนูแล้วก็ซื้อของอะไรมาให้หนูที่หนูชอบได้นะคะ
ไปนะคะ
ไปกันเลย
ไปเลย
เอาของบ้านมา
ระวังนะลูกระวังนะเดินหน่อยนะ เดินตามช่องเลยลูก โหรับแขกขนาดนี้ เอาตะกร้ามาไหมคะลูก
เอาค่ะ
เอาตะกร้าไหมไปเอาตะกร้ามา
เราลืม
เอาตะกร้ากันแล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกันแล้วนะคะ
ไป ทุกบ้านนะฮะก็ต้อง เด็กๆก็ต้องเข้าเซเว่นเป็นกิจจลักษณะอยู่แล้ว อาป้าสอนว่าไงคะถ้ามาเซเว่นของเล่นไม่เอาใช่ไหมไปเอาของกินนะไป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  น้องการชอบกินเป็นพวกอะไรคะ เยลลี่เหรอ
อันนี้มันจะเป็นแบบไส้ มันเป็นเหมือน ลูกอมแต่มันไม่ใช่อม
รอไหนดูดิชี้โอเค
เดี๋ยวไปเก็บกินที่บ้าน
โอเคค่ะ
ชอบกินหม่าล่าค่ะแต่ว่า หนูยังกินไม่ได้นะคะ
อ๋อ ค้างแตกอยู่
ก็เลยต้องดูเยลลี่นะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้
นี่ของคุณพ่อนะครับเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
กินอีกแล้วนะ
กินแล้วไม่อ้วน
กินอีกแล้วนะไปออกกำลังกายด้วยนะ
โอเค
คนคะเดี๋ยวหนูจะพาไป ดูสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะหนูจะกิน นี่นะ
แหล่งรวมของเด็กๆวันหยุดจริงๆนะครับ เป็นพวก
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะขนม
เซเว่นนะฮะเซเว่นเนี่ย
ทำอะไรกินด้วย
กินเหมือนกันเลยเหรอพี่น้อง โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค นี่เพียบเลยสินค้าลดราคา น้องกัสมานี่เร็วไปจะบอกอะไรให้ อันนี้ทำไมน้ำมันมันเป็นสีนี้อะคะ ทำไมมันเป็นสีนี้ อ๋อปาจะสอนให้นะอันนี้น้ำมันตัวเนี้ย มันเกิดความเย็นมันเลยเป็นไข่นะคะน้ำมันพืชเห็นไหมมันเลยเป็นไข่เห็นไหม
จะบอกบริเวณคือใช่น้ำมันพืชไหม
นะใช่ไหมมันเป็นไข่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
เราจะมาดูของกรอบกันนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเล อันนี้ก็เป็นเลหมดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ
คืออะไรคะลูก
มันคือชีโตชีค่ะ
โอ้โห
ถึงแล้วค่ะ ขอกินน้ำ
น้ำเปล่าอะไรลูก
นี่ค่ะ
เอาไปเผื่อน้องอันนึงไหม เอาไปเผื่อน้องอันนึงไป
เพราะเซเว่นอ่ะเขามี
เป็น
เซเว่นเขามีน้องหมีเนยมากับ น้องคิตตี้ค่ะ
ต้องแบ่งปันกันเนาะพี่น้องอ่ะ
อะไรอ่ะเอาน้ำไหมอ่ะเอา
อืม
ไป กันค่ะ เอาไปเลยค่ะไปกันค่ะทุกคน ฟังด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ วันนี้หนูก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมไปกดติดตามช่องกัสกะกัญ Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ